แมตช์วันนี้นะเป็นแมตช์ที่ สิบเอ็ดนะครับเป็นแมตช์ นัดสุดไล่ปทุมธานีมาในชุด เขียวกางเกงดำและถุงเท้าเขียวนะครับ สำหรับวันนี้ครับ แฟนคลับทุกท่านนะครับหลังจาก เริ่มเวลาการแข่งขันครึ่งแรก หมดเวลาครึ่งเวลาแรกนะครับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเอฟซี จากการทำประตูของดราก้อนนะครับมี หมายเลขเก้านะครับ
วันนั่งตรงนี้ดีกว่า
เห็นปะล่ะ
เอาภาพเว้ย เราแก้เรา ขนาดนี้แล้ว ลูกไม่ตรงแล้ว ประตู
โอ้มันสั้นมันสั้น
โอ้ย เฮ้ย
กาญจนบุรีเอฟซี ขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งจากการทำประตูของ
ลมมันเกินไป
อย่างไรของเบี้ยนะ หมดเวลาการแข่งขันนะครับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเอฟซีเอาของหมายเลขเก้าสิงห์ชัยอมพุทธาหมายเลขสามสิบเอ็ดอนุรักษ์จีนหางนะครับแล้ว